สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการแสงแห่งศรัทธาพาคุณผู้ชมมาที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามตั้งอยู่ที่มหาชัยสมุทรสาครนี่เองนะครับวัดป้อมวิเชียรแห่งนี้เชื่อว่าหลายๆท่านที่เคยมาเที่ยวมหาชัยก็คงจะเคยผ่านแล้วก็เห็นว่าโอ้โหใหญ่โตสวยงามหรูหราอลังการเหลือเกินยิ่งโดยเฉพาะปัจจุบันกำลังก่อสร้างพระอุโบสถจตุรมุขนะครับแต่ว่าความเป็นมาเป็นไปของวัดนี้เป็นอย่างไร ไปฟังจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติกิจโกศลท่านเจ้าอาวาสวัดป้อมวิเชียรเองนะครับจะได้ทราบว่าโอ้โหความเป็นมาของวัดนี้นี่เลือดตาแทบกระเด็นทีเดียวนะครับกว่าจะมาถึงปัจจุบัน กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
เจริญพร
หลวงพ่อครับความเป็นมาของวัดป้อมวิเชียรเนี่ยเป็นยังไงครับขอช่วยชี้แนะหน่อยครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องที่ ครูอาจารย์เล่าต่อๆกันมานะเพราะว่าวัด นี้ สร้างมาโดยประมาณ200กว่าปี
อุ้ยเก่ามาก
เข้ามา
ครับ
ก็สร้างมาควบคู่กับป้อมวิเชียร
ครับ
เพราะว่า ได้ ประมาณการแล้วก็ได้หลักฐาน บางส่วน
ครับ
จากป้อมวิเชียรนั่นแหละ เพราะป้อมวิเชียรสร้างในรัชกาลที่สองระหว่างที่สองกับที่สาม
ครับ
โดยเป็นชาวมอญนะ
ครับ
โดยชาวมอญชาวจีนจะเป็นหัวหน้า
ครับ
ก็สร้างป้อมขึ้นมาเรียกว่าชื่อว่าป้อมวิเชียร
ครับ
ที่ชาวรามัญที่มาจากประเทศพม่า ชาวจีนมาจากประเทศจีน
ครับ
ก็มาสายรับจ้าง
อ๋อครับ
มาสร้างป้อม ชาวมอญที่จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ ประการสำคัญที่เขายึดถือก็คือจะต้องมีพระสำหรับกราบไหว้
อ๋อ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขา
ไปอยู่ ใช่
ครับ
ถ้าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามจะต้อง
ครับ
มีพระหรือมีศาลา ถ้ามี กำลังมากหน่อยก็จะสร้างเป็นวัดขึ้นมา
อ๋ออาจจะไม่เป็นวัดก็ได้ชุมชนเล็กๆก็
อย่างตอนแรก ใช่
ขอให้มีพระ
ตอนแรกอาจจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วพอ สร้างป้อมแล้วก็ยังอยู่ต่อก็
ครับ
ไปขุดคลองสุนัขขอน
คลองสุนัขหอน ใช่ถ้าขับรถผ่านไปผ่านมาจะเห็นอยู่ครับ
ก็ยังอยู่ต่อ ใช่ จากคลองสุนัขขอนก็ยังอยู่ที่นี่ส่วนหนึ่ง ก็สร้าง อาจจะเป็นศาลา หลังเล็กๆแล้วก็มีพระพุทธรูปอะไรทำนองนั้น
ครับ
แล้วต่อมาชาวมอญก็ไม่ได้กลับไปอีก
ครับ
ก็ยังอยู่ต่อ
ก็ตั้งรกรากกันเลยสร้างป้อมแล้ว
ก็คาดว่าคงจะ สร้างแต่อาจจะเป็น ที่ปฏิบัติศาสนกิจของชาวมอญ
อ๋อครับ
เกี่ยวกับเรื่อง อย่างตอนนั้นสมัยนั้นคาดว่ายังไม่ได้เป็นวัดนะ
น่าจะยังไม่เป็นวัด
เพราะว่ามันจะมีอีกวัดหนึ่งเรียกว่าวัดโพงาม
ครับ
วัดโพงามตอนนี้ก็ มันล้างไป ก็อาจจะเป็น100 ปีแล้วก็ได้นะ
ครับ
ตอนเวลานี้ตรงวัดโพงามนั่นก็ การรถไฟเช่า
ครับ
ที่ไป เมื่อเช่าที่ไปปุ๊บก็ จะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งทำด้วยศิลาแรง
ครับ
ก็เอาสังกะสี ทำเป็นเพิงไว้
ครับ
แล้วต่อมาตรงนี้เป็นวัด
ครับ
ตรงนี้เป็นวัดแล้วก็ชุมชนแถวนี้ก็จะเป็นชาวรามัญทั้งนั้นเลย
ครับก็คือชาวมอญชุมชนชาวมอญแหละ
รอบวัด รอบวัดก็ตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่เลย
คล้ายๆพระประแดงนะฟังอย่างนี้นะครับหลวงพ่อนะ
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง เพราะว่า ส่วนหนึ่งที่ไปรับจ้างขุดคลองสุนัขขอน จากแม่น้ำท่าจีนไปสมุทรสงคราม
ครับ
ก็จะสร้างวัดเรื่อยๆไป
อ๋อเขาไปถึงไหนเขาก็สร้างไปเรื่อยโอ้
ใช่จะสร้างไปเรื่อยเพราะ
นี่ชาวพุทธนะอย่างเงี้ย
ในเส้นทางนี้ก็จะมี
ครับ
ตั้งแต่วัดเจริญสุขาราม แล้วสร้างตรงไหนก็จะตั้งโรงลากกันอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
แล้วก็ไปวัด บางสีคต
ครับ
แล้วไปบางกระเจ้า
ครับ
แล้วก็ ถึงกาหลง
ครับ
เรียกว่าทางไปบางโทรัตนะ
อ่าใช่บางโทรัฐ
ที่จะไปทางว่าที่จะไปแม่กลอง
ครับ ครับ
ก็จะมีวัด บางพลี
ครับ
เป็นชาวมอญทางนั้นเลย
อ่าครับชุมชนโบราณอ่า
คือเส้นไหน ชุมชนรุนวาน
อ่า สร้างตรงไหนก็ตั้งรกรากกันตรงนั้นครับ
ก็สร้างกันมา ใช่ แล้วทีนี้ต่อมา พระที่ชาวบ้านเขาเห็นว่าน่าจะอยู่วัดคือพระพุทธรูปที่เป็นศิลาแรงนะ
ครับ
คำนวณไม่ได้ว่าทั้งหมดมันจะกี่ร้อยปีนะ
ครับ
ก็ปรึกษาหารือกับส่วนราชการว่าน่าจะนำมาไว้ที่วัด เพราะไปอยู่ที่
อ๋อ
ตรงการรถไฟที่เช่าที่ดินวัดโพ
ครับ
วัดล้างนะ
ซึ่งเป็นวัดร้างไปแล้ว
ดูแล้วชาวบ้านก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เพราะสังกะสีนะ
ครับ ครับ
ก็เลยนำเอาพระพุทธรูปองค์นั้นมาไว้
อ๋ออัญเชิญมาประดิษฐาน
ประดิษฐานอยู่ข้างโบสถ์
ครับ
ตอนนั้นสมัยนั้นคือที่นี่มีโบสถ์แล้ว
ก็เป็นวัดแล้ว
เป็นวัดแล้ว
อ๋อพอหลังจากเป็นวัดแล้วก็เราก็เห็นว่าพระพุทธรูปเก่าแก่นั้นถ้าไปอยู่ตรงนั้นไม่เหมาะสมเป็นวัดร้างเป็นเพิงสังกะสีอัญเชิญท่านมาอยู่ที่เหมาะๆเนาะ
เนี่ย แล้วต่อมาก็ เป็นวิหารเล็กๆทำด้วยไม้
ครับ
ต่อมามันก็ชำรุดทรุดโทรมไปก็เลย อัญเชิญหลวงพ่อที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหลวงพ่อแดงนะ
ครับ
ถ้าว่าท่านเป็นศิลาแลงเขา <laughs> ก็เรียก
อ๋อก็สีแดงเป็นหินสีแดงนะ
สีแดง
ครับ
ก็เลยเรียกว่า
ง่ายดีเรียกหลวงพ่อแดงซะเออ
หลวงพ่อแดง ก็เลยอัญเชิญเข้าไปไว้ในอุโบสถ
โอ
อุโบส้ถที่วัดนี่ก็หลังเล็กๆบรรจุได้พระประมาณ25แต่ไม่เกิน30ประมาณนั้น
ครับ ครับ
แค่นั้น
ก็เป็นโบสถ์หลังเล็กๆครับ
เล็กๆเป็นหลังเล็กๆก็
ก็ เท่ากับว่าหลวงพ่อแดงนี้ก็เป็นพระประธานในโบสถ์แล้ว
ยังไม่ใช่พระประธานเพราะว่าประธานในโบสถ์มีแล้ว
มีแล้วอ๋อก็อัญเชิญเข้าไป
มี ยุค รัตนยุคต้น
ครับ
ที่มีอยู่แล้ว
ครับ
ก็แต่ไปตั้ง รองลงมา
ครับ
ก็เป็นที่กราบไหว้ของชาวบ้าน ในละแวกนี้ทั้งหมดนะ
อ๋อนี่ก็เท่ากับว่าทุกวันนี้ก็เขาก็มากราบไหว้หลวงพ่อแดงกันอ๋อครับ
ก็ยัง อยู่ เป็นที่รู้จักทั่วไปของชาวเมืองนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าถอยหลังก็ถอยหลังไปเมื่อ35ปีนี้ก็ยังมีงานประจำปีอยู่
ครับ
ยังมีงานประจำปีอยู่
อ๋อครับ
แล้วต่อมาภายหลัง ก็หยุดพักไป
ครับ
พักก็เลยพักยาวเลยจนถึงทุกวันนี้
ไม่ก็ไม่ได้มีงานสมโภชประจำปีแล้วอ๋อ
ประ จำปีไม่มีแล้วก็จะมี
คือสมัยก่อนอาจจะหยุดไปเนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจมัน
อันนั้นอย่างหนึ่งอันนั้นอย่างหนึ่งแล้วก็ความพร้อมของคณะกรรมการ
อะไรทำนองนี้ครับ ครับ
อย่างหนึ่งก็หยุดไปหยุดก็เลยหยุดยาวไปเลย
ครับ ก็จัดงานทีมก็ยุ่งเนาะ <laughs> วุ่นวายผมว่าแหละครับ
<laughs> มันก็ สมัยนั้นก็จะคนจะมากสมัยนั้นงานประจำปีเนี่ย
ครับ
เงิน ปิดทองหลวงพ่อแดงดอกไม้ธูปเทียนอะไรก็ตามเนี่ย เหลือหลักแสนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอ้โหมหาศาลนะ
ครับ
ถือว่าเยอะเลยแหละ
ครับ
เพราะว่าเงินเมื่อก่อนเงินในสมัยนั้นมัน เขาเรียกว่าเงินมันใหญ่
อ่า
มายุคนี้เงินมันเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง1 บาท 50 สตางค์อะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นโอ้โหถ้าเก็บเงินได้เป็นแสนไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
50 ตังค์ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับ
มานั่นแหละจากนั้นมา อาตมานี่ บวชเมื่อปีพ.ศ. 2513
ครับ นี่
มาเหมือนวัดล้าง
40 ปีพอดี เข้ามานี่เหมือนวัดล้าง โอ้โหนี่นึกภาพไม่ออกหลวงพ่อบอกว่าที่นี่เหมือนวัดล้างเพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้เข้ามานะครับโอ้ยทำไมใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้
ใช่ คือมันอย่างนี้
ครับ
เมืองสมุทรสาครเนี่ย ก็ เรียกว่าอยู่ติดกับ เมืองหลวงกรุงเทพ
ครับ
อาตมาเคยคิดเล่นๆนะ
ครับ
เมือง กรุงเทพ เป็นเมืองหลวงเนี่ยอยู่ในที่สูง
ครับ
ไม่ค่อยได้มองลงมาข้างล่าง
โอ้โห
มองไปไกล มองไปไกล
มองข้ามเขาเรียกมองข้าม
มองไปไกล
ครับ
แต่ก็อยู่ก็ด้วยความ เป็นสุขดีนะ
ครับ
คือในวัดนี่ก็ยังเป็นป่าอยู่ เป็นป่า
อ๋อครับ
แล้วก็ยังมีเชิงตะกอน เตาอบยังไม่มีนะ
ครับ
เป็นเชิงตะกอนเผา
ก็เผาสดอ่ะ
สดกัน
อ๋อเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วเวลาออกบิณฑบาตก็ใช้เรือ
ครับ
คือหน้าวัดจะอยู่ทางแม่น้ำท่าจีนนะ
ครับอ๋อครับ
หน้าวัด แต่ทั้งนี้เป็นหลังวัด
ก็เป็นธรรมเนียมวัดแบบแต่ดั้งเดิมบ้านเราคือหน้าวัดก็จะอยู่ติดคลอง
ใช่
ไปไหนมาไหนก็ไปเรือกัน
คือ สร้างวัด สร้างเมืองสร้างบ้าน
ครับ
ก็ต้องมีแผนมีผังมีตำรา
ครับ
คนโบราณนี่ท่านจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ เขาเรียกว่า ทำเนี่ย ให้มีคติได้คิด
โอ้ครับ
คติได้คิด มันมีความหมายนะ
คือไม่ใช่ทำไปดื้อๆอย่างนั้นก็ต้องส่วนใหญ่จะแฝงเอาไว้
จะ เคย จะ สังเกตเลยนะแต่มาคิดตัวเองนะ คนที่จะมาวัดเนี่ย เขาต้องมาหน้าวัด
ครับ
มาหน้าวัดหน้าวัดก็ได้พบพระก่อนนะ
ครับ
พบพระก็สนทนาธรรมกับพระ
ครับ
ก็พระก็จะคุยกันเรื่อง ธรรมะ
ครับ
แล้วก็ธรรมะเป็นเรื่องจริงๆนะ
ครับ
เป็นเรื่องจริงๆเมื่อโยมได้รู้เรื่องจริงถ้ารู้เกี่ยวกับเรื่องจิตและวิญญาณสังขารอะไรต่างๆโยมก็จะปล่อยวางได้
ครับ
เพราะปกติเห็นป่าช้าแล้วจะกลัวใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เห็นว่าจะกลัว
แต่มาคุยกับพระนะครับก็ท่านก็ ถ้าพูดธรรมะคือคุยเรื่องเกิดแก่เจ็บตายแหละ
ใช่
มันไม่พ้นเรื่องแบบนี้หรอกครับ
ทีนี้พอผ่านพระไป
ครับ
โยมไปหลังวัด
ครับ
ไปเจอที่เผาศพโยมก็จะไม่กลัวแล้ว
อ๋อธรรมดา
ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวแล้ว
เป็นธรรมดาครับ
ทีนี้ต่อมาบ้านเมืองมันเจริญขึ้นเจริญขึ้น มาเริ่มมีถนนเมื่อ ปี2518
ครับ
ถนนพระรามสองเนี่ย
อ๋อครับ
ฮะ พอมีถนนปุ๊บเนี่ย ก่อนพอ2518นั้นก็ทางคุณสุรินทร์เทพกาญจนาเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็ตัดถนนวางแผนตัดถนน ก็มาขอตัดที่ดินวัด
ครับ
เพื่อจะให้ คนที่อยู่ชายแม่น้ำท่าจีนเนี่ยได้มีทางเข้าทางออก
ทางเข้าออกอ๋อครับ แต่ก่อนมีแต่ทางน้ำ
เมื่อ หลวงพ่อท่านก็เลยอนุญาตให้
ครับ
เพื่อชาวบ้านจะได้เข้าออกได้สบาย
ครับ
แล้วก็พอมีถนนทางด้านหลังวัดแล้วเนี่ย ประชาชนที่อยู่ด้านเลยวัดขึ้นไปทางนู้นซึ่งเป็นสะพานปลาที่จอดเรือ
อ๋อครับ
ก็มาใช้ถนนด้านหลังวัด
ครับ
พอมีถนนปุ๊บ ก็เริ่มเจริญเรื่อยๆมา
ครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้ทุกคนก็คิดว่าทางนี้คือหน้าวัด
ก็คือหลังวัดแต่พอเราตัดถนนผ่านหลังวัดหลังวัดในที่สุดก็ต้องกลายเป็นหน้าวัด
<laughs> ใช่
เข้ามาเพราะฉะนั้นโป๊ะเลยเจอก่อนเลยเมน
ใช่
บางคนไม่รู้โอ้โหมณฑปอะไร
ใช่ <laughs> ทีนี้ตอนสร้างเมรุ
ครับ
อาตมาก็ต้องคิดว่าพอคิดถึงข้อนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
เดิมทีมันเป็นเตาอบแล้วก็ปลูกระเกะระกะด้วยศาลาไม้สำหรับที่พักศพอะไรต่ออะไรนะ
ครับ
แล้วก็จะมีบ่อน้ำสำหรับล้างศพ
อ๋อครับ
ก่อนจะเผาเขาไปล้างก่อนศพเก่าอะนะ
ครับ ครับ
ไปล้าง เราจะเก็บไว้ปีหนึ่ง หรือว่า3 เดือน100 วันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องมีที่ล้าง
อ๋อครับ
ล้างก่อน ก็จะมีบ่อสำหรับล้างศพ
ครับ
<coughs> แล้วพอ
ทีนี้ดันมาอยู่หน้าวัด
ทีนี้ก็ทำไงอ่ะตอนที่อาตมา บวชมาเนี่ยก็หวังว่า จะได้มาเรียนศึกษาพระธรรมวินัยนะ
ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่า ตอนนั้นยังไม่ได้บวชก็มองภาพ
ครับ
เข้ามาพระนี่ เรียบร้อยสวยงามน่าเลื่อมใส
โอ้ใช่ใช่ใช่เรามองเห็นพระเราก็แหม
<laughs> เรื่องเราเสียไหม นี่ก่อนจะมาบวชนี่อาตมาเกิดในจังหวัด